สวัสดีค่ะ ดวงฤทัยสุขวงศ์ค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลอายุรกรรม วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องการทำวิจัยนะคะ ในหัวข้อเรื่องการพัฒนาการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต กลุ่มงานการพยาบาลอายุรกรรมของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ มีผู้ป่วยวิกฤตจำนวนมากต่อ 1 วัน ผู้ป่วยอายุรกรรมเนี่ยจะมีประมาณ 74 รายต่อวันนะคะค่ะ ปัญหาการดูแลผู้ป่วยวิกฤตในหน่วยงานสามัญจึงพบได้เสมอ ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความแออัดสถานที่เมื่อเกิดภาวะฉุกเฉิน ไม่สะดวกต่อการปฏิบัติงานนะคะ เรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์ที่สำคัญ เช่น เครื่องช่วยหายใจชนิด burst volume monitor EKG ชนิดที่เป็น central monitor ก็มีไม่เพียงพอใช้งานนะคะ อีกทั้งในเรื่องของพยาบาลนะคะ ไม่มีทักษะความชำนาญในการใช้เครื่องช่วยหายใจ ภาระงานที่ล้นมือ เครื่องมือที่จำเป็นมีไม่เพียงพอใช้ การดูแลผู้ป่วยวิกฤตก็ทำไปด้วยความยากลำบากค่ะ ทางทีมเราจึงได้วางแผนพัฒนาตามกระบวนการ PDOR ในหลายๆปัจจัยที่เกี่ยวข้องได้แก่ เราพัฒนาในเรื่องของเกณฑ์การรับผู้ป่วยเข้า ICU นะคะ โดยมีแนวทางการบริหารเตียง ICU ที่ชัดเจนนะคะ criteria การรับผู้ป่วยเข้า ICU ผู้ป่วยหนักต้องได้นอน ICU เคส Palliative ใน ICU ต้องได้รับการเคลียร์ออก เราจะมีในเรื่องของการ Weaning Protocol ที่ชัดเจนนะคะ เราก็จะทำการจัดโซนผู้ป่วยวิกฤตโซนแดงในตึกอายุรกรรมชายและอายุรกรรมหญิง ซึ่งจัดไว้รับโซนใกล้เคาน์เตอร์นะคะเขาเรียก Intensive Care Unit นะคะ จัดสภาพแวดล้อมให้โล่งเดิมเนี่ยเราวางไว้ 10 เตียงนะคะ เราก็จัดสิ่งแวดล้อมให้เหลือเพียง 8 เตียงนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการจัดอัตรากำลังที่เหมาะสม ปกติแล้วเนี่ย assignment เราเนี่ย 10 เตียงเราจะมีพยาบาล 1 คนนะคะ ถ้าเราจัดล็อกวิกฤตได้ 8 เตียง เราขออัตรากำลัง 1 ต่อ 4 ถึง 1 ต่อ 5 นะคะ ค่ะ ในการพัฒนาสมรรถนะ บุคลากรเพื่อเป้าหมายหลักของเราก็คือการดูแลผู้ป่วยวิกฤตให้มีประสิทธิภาพ เราได้รับการ training จากน้องทีมพยาบาล ICU เป็นตัวต่อตัวเลยนะคะ การพัฒนาไม่อาจทำได้เพียงปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง ต้องอาศัยความร่วมมือโดยสร้างเป้าหมายร่วมในกลุ่มการพยาบาลอายุรกรรม เรื่องของความปลอดภัยของผู้ป่วยกลุ่มวิกฤตเป็นสำคัญนะคะ เรายังมี Innovation นะคะ มาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการ เราทำในเรื่องของโปรแกรมเวรตรวจการนะคะ ซึ่งช่วยวิเคราะห์ภาระงาน ให้มีข้อมูลเสนอผู้บริหารแบบเรียลไทม์และผลักดันนโยบายเพิ่มหอผู้ป่วย ICU ขึ้นนะคะ มีนวัตกรรมในเรื่องของถ้าหนูร้องช่วยหนูหน่อย ช่วยในการปรับเครื่องช่วยหายใจนะคะ ผลลัพธ์ที่เราภาคภูมิใจนะคะ เราได้มีการอบรมในเรื่องของ Smart Nurse ในการดูแลผู้ป่วยวิกฤตได้ 100%นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยวิกฤตเราได้เข้า ICU มากขึ้นนะคะ เรายังได้หอผู้ป่วยวิกฤตเพิ่มขึ้นในตึกพุทธไทยสวรรค์สร้างใหม่นะคะ 16 เตียง เรายังได้หอผู้ป่วยที่รับผู้ป่วยในช่วงโควิดอีก 12 เตียงนะคะ ผู้ป่วยหนักปลอดภัย อุบัติการณ์อันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นน้อย เช่น Unplanned ICU ICU Death ลดลงนะคะ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อให้ผู้ป่วยวิกฤตได้มีชีวิตรอดและปลอดภัย